อุ๊ยอะไรข้างหลังอ่ะ มึงอะไรในตู้อ่ะทำไมเป็นอุกกาบาต5อย่าง5ลูก
ต้องรวมมีโอด้วยไง
นี่ไงนี่ไง
ลืมกูได้ไง
คุณแม่
คนมาเมนว่าหน้าหนูก็เหมือนหน้าพี่ตอนนั้นนะคะ หน้างง
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีค่ะ
안 녕 하 세 요 จองซีสวัสดีครับ
คนเยอะขึ้นเรื่อยๆ
วันนี้มีกระเทยเข้ามาเพิ่มหนึ่งคน
มีคนคิดถึงพี่วีนเยอะมาก
ตัวโจ๊กมาละ
ใช่
เพราะเธอ
ตัวขายขำ
ตัวกายครับ
ชอบแกงฉัน
เพราะว่าตัวสวยอยู่กันหมดตั้งนานแล้วมีตัวโจ๊กมาหน่อย
มีคนคิดถึงพี่วีนจริงๆเพราะว่าวีนเข้ามาล่าสุดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะดราม่
มากดรา
ดำ
า
ม่า
ดำมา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 ใช่
ซึ่งก็นั่นก็คือคลิปของ aespa
แล้ววันนี้ก็คือ
aespa
แอป้า
เลย
เพราะวันนี้เป็นวันโลกแตกนะคะ
เป็นมาเกดอน
ใช่ มาเก็ดดอน
Armageddon สุดๆคือจองซิส3คนเป็น Fresh Eye คุณวีนดูหรือยัง
ยังเลยค่ะหลับตาเวอร์
Fresh Eye ยิ่งกว่าส่วน
อันนี้ดูแล้วพันรอบ
แล้ว
ใช่
เพราะว่าเป็นคุณแม่น้อง aespa
พันรอบ
แล้ว
อยู่แล้ว
สามารถเข้าไปแซงแทนได้เลย
เห็นมาบ้างก็จะมีส่วนที่แบบหลบไม่ได้ก็คือท่าเต้นแล้วก็ตอนที่เป็นชื่อเพลงแอบได้ยิน
อามาเกดอน
แต่เนี้ยก็
นะ
อามาเกดอน
Armageddon หยุด
หยุดนะหยุดนะ
ต้องถามป้าโอด้วยว่ารอบนี้ซีอาจ react ส่วนตัวปะ
อ่ะเอาลงไป
อา
ลงไป
แล้ว
ปากหว่อไหมอาปากหว่อไหม
แล้ว คนมาเมนว่าหน้าหนูก็เหมือนหน้าพี่ตอนนั้นนะคะ หน้างง
ก่อนจะไปดูวันโลกแตกใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสแล้วยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด
Now
Subscribe กันตอนนี้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนในการลงคลิปของช่องนะไปให้เราไปดู Armageddon ของ aespa กันดีกว่าไป3 2 1
3 2 1
เฮ้ยใครอ่ะ
อุ้ยมึง
คาริน่า
ไม่ให้ตั้งตัวเลย
นี่ไงโลกแตกแล้วมึง
ดูไม่ทันนะคะ
มันเหมือนมหันตะ
เว้ย
เนี่ยท่อนที่ได้ยิน
ไว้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 
เฮ้ย
สู้
ชุด
อุ้ยตายแล้ว
เลิศนะ
มึง
อะไรอะค้างคาวเหรอ
ข้างข้าวหรือแมลงหรืออะไร มึงน่ากลัว
อะไร AI หรอ
AI มาอีกแล้ว อุ้ยเลือด
โอ้ยมึงน่ากลัว
ว้ายท่อนนี้ดี
อัพ
เอ๊ะ
ว้ายชอบชอบ
ท่อนนี้ดี
ท่อนนี้ที่เป็นไวรัลนี่
ลีไฮโยลีก็มา
วายเอวอ่ะ
เออ
กัน
เลิศเนาะ
มันคือคำว่าอามาเกดดอนปะอันยาไม่กามาเกดอน
อัมมาเกดดอน
Get it done
อ๋อเกดดอน
เออ
เราเอามาล้อกัน
วาย
นี่ไงอัมมาเกดดอน
อุ้ย
มึง costume เวอร์มาก
อ๋ออามาเก็ตเต็มเหรอ
หน้าขอตูมเวอร์
หนิ่งๆตาสองสีปะ
อัมมาเกดอัมมาเกด
อุ้ยเฮีย
ไว้
ว้า
หลบไปค่ะตัวจริงอยู่นี่
ฮะ อาจุมาอาจุมาเหรอ
มาจิมาไปว่า
ไม่ใช่มันจะมาปะ
อุ้ย
นางได้ท่อนเท่นะ
สายตานางเมื่อกี้
ว้าย
วาย
เก๋มาก
อุ้ยมุมดี
High note มาไวมาก เนี่ยเอามาเก็ตติดดัน
เอออุ๊ยอะไรข้างหลังอ่ะ มึงอะไรในตู้อ่ะ มึง disturbing อ่ะ
อันไหนอะข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่โอ้ย
มันเป็นผีนางเงือกปะ
เฮ้ยสวยมาก เว้ย
ว้าย ไซเรน
ว้า ว beat ดี
bridge bridge
beat ดี เรื่อง beat ต้องให้เลยมึง
วะ
เก๋อะลงไฮไลท์แปลกๆแบบ
มึง Art Direction ก็ดี
เออ นี่ไงอุ้ย
โอ้ยเฮียน่ากลัวสัตว์
เออ ตัวบอส
อุ๊ย อุ๊ย
ว้าว
สาวเมื่อกี้
ว้า
ว้าย
ย
บะบะบะ เอา mix song
บะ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 
เออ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 อาภาพรมา
<laughs>
โอ้ my god เชีย
ว้ายงู
เชีย
วิถ้าดี
สวย
โอ้ย
จัง
มากอ่ะ
ตายสวยมาก โอ้ยตาย อุ๊ย ดีอ่ะ
เออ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 
โอ้ตาย
นางเป็นนางไซเรนนะ เนี่ย อามาเกดอน
มึงเมื่อกี้เวอร์มาก
อามาเกดอน
อึ้งไปเลยค่ะ
อ๋อมันเลิศเนาะ
ว้าว
นี่ดูดิ
ไอ้ดอก
เออเออความเรียง
เออ
ดวงตาแห่งซาวรอน
แต่เพลงจบปุ๊บก็เยี่ยมหูอยู่นะ
อึ้งกิมกี่ไปเลย
เออ อึ้งจริง
อันนี้รู้สึกว่าเพลงฟังง่ายกว่าที่จินตนาการไว้ ก่อนหน้านี้เห็นทั้งคอนเซปต์ทั้งท่อนฮุกที่รู้สึกว่าแบบมันดูแบบเฉพาะกลุ่มเหมือนเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์บู๊มันดูป๊อปกว่าที่คิดไว้
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าฟังง่ายค่ะ
จริงไม่ง่ายนะกำลังจะพูด
สุดท้ายแล้วก็มีความแบบความ SM อะมึง
ใช่
ความใหญ่ ความ mix song ความ bridge เพาะความประโคม
อืม
production น่ะประเด็นคือก่อนที่จะมาดูวันนี้อ่านคร่าวๆ
อืม
เห็นคนเขียนวิเคราะห์เป็นจริงเป็นจังเลยแกว่าแบบจตุอาชาม้าสีแดงสีเขียวสีดำสีขาวอะไรที่จะมาเมื่อวันสิ้นโลก ก็เลยพอเข้าใจคอนเซ็ปต์ประมาณหนึ่งว่าเขาเล่าว่าด้วยวันสิ้นโลกตามแบบฉบับไบเบิลน่ะแต่ว่าเอามาตีความใหม่แล้วก็ใส่ direction ที่มีความป๊อปอะไรอย่างเงี้ยพอเมื่อกี้นั่งดูแล้วมันมีความ creepy มันมีความแบบน่ากลัวอะไรบางอย่าง
อืม
เช่น เห็นตอนต้นที่เราถามมาว่าอันนี้คือค้างคาวแมลงหรืออะไร เพราะว่าวันสิ้นโลกตามไบเบิลมันก็มีตั๊กแตนใช่ไหม
เขาว่ามันเป็นเขาว่ามันเป็นตั๊กแตน คือ feel เหมือนว่าแบบคนอ่ะไม่เชื่อในพระเจ้าเลยส่งเหมือนกับแบบว่าเป็น
อืม
plague เป็นโรคระบาดลงมา
ความอดอาหารด้วย
เออความอดอาหารความยากจนความนู่นนั่นนี่ความแบบพังทลายนู่นนั่นนี่เพื่อให้คนแบบกลับไปศรัทธาในพระเจ้าใหม่
อ๋อ
เออก็เลยต้องส่งมาแล้วคือสี่คนนี้ก็เป็น feel เหมือนแบบเป็นตัวแทนที่ยาก
ภัยพิบัติแต่ละอย่าง
ใช่
นี่ชอบความเล่นคำ
ถูกเปล่าไม่รู้
Armageddon Armageddon
เอามากันเออเท่อันนี้เท่
เออ อันนี้เท่จริง
พูดใหม่ค่ะ
พี่สาวงงอยู่มึง
มันน่าจะติดหูแหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะต้องเปิดใจนิดนึงพอมันไม่ใช่
อืม ใช่
type เราขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันต้องใช้ความพยายามจริงๆอะอย่างเพลงก่อนหน้านั้นเปอร์โนว่ามันย่อยง่ายกว่าไง แล้วมันมีเอเอเออันนั้นคือ
มันมี
เออ AOA มัน catchy เลยแล้วฉันยังพูดอยู่เลยว่าท่อนนั้นมันเป็นท่อนที่จับคนแล้วหลังจากนั้นมันก็จับคนจริงๆอ่ะเนี้ยแบบดนตรีเขาจัดเต็มจริงนะเพราะว่าพอปิด
อืม
จบ
เพลงปุ๊บอะหู
ห้อง
โล่ง
หูดับ
โล่ง
เลย
เลย
เลยอะโอ้หูแบบ
โล่งเลย
เหมือนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยมีแบบฮิปฮอปด้วยมีความแข็งมีความอะไรมันก็เลยเหมือนอีโลโอ้ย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 
อืม
ไปดู
ต่อเนื่องเลย
live performance
ไลฟ์
ไปดู Armageddon แบบไลฟ์กันดีกว่า3 2 1
สวยขึ้นทุกคนเลย
อ๋ออันนี้จะมีความเม็ดนิดนึงอันเนี้ยฉันดูแล้ว
เม็ดนิดนึงด้วย
แมนยังไง
เม็ด1 นาที
อ๋อเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูไป
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็น story ใช่เหรอ
เป็น story เป็นความเม็ดแบบเพิ่งดูเมื่อเช้า
อยากตัดมาเตอร์บ้างอะ
ได้ตัดเลยแก
ไม่หลังพี่
อ๋อ
เรามีเราอีกแล้วหนึ่งเนาะแกตัดเลยตัดได้
ว่า
support เพื่อนเวอร์
ทำไมเป็นอุกกาบาต5อย่าง5ลูก
นี่ไงนี่ไง
ก็รวมอีโอด้วยไง
อ๋อ
ใช่
เออลงไป
ลืมกูได้ไง
คุณแม่
ไม่แต่เขาว่าจริงๆมันเป็นแบบสี่ห้าอย่างที่จะมา
หลังโลก
ที่มันเออสลวนโลก
แต่เมื่อกี้มันมีสี่รูปไม่ใช่เหรอ
ห้า
ห้า
อ๋อเหรอ
ก็แอปป้า4 EO 1
ใช
นาวุธ
ใช่
่
Make sense
บัตรเชิญอามาเกดดอน
สวยเนาะเขียนตาสวยอ่ะ
เมื่อกี้ลืมชมเลยว่าจีเซลสวยมาก
ใช่แล้วเก่งขึ้นมากเลยรู้สึกว่าแบบเก่ง
สวยมาก
เนาะ
ขึ้นเต้นดีขึ้น
ก็จะบอกว่าท่อนนางอะเด่น
เออ
มันมีซีนใน MV ที่เห็นแบบสายตานางที่แบบ
ยั่ว
นิดนึง
แสดงอ่ะเป็นการแสดงอ่ะ
แล้วอันนี้แสดงยังหรือเม็ดอยู่
แสดงอยู่เนี่ย
เม็ดอยู่เม็ดอยู่
เยอาร์มอะ
ยังเม็ด อ๋อ
อุ้ย
ขอเดิน
อุ้ยน่ากลัว
I'm again ขึ้นมาอย่างนี้เลย
เนี่ยดนตรีแบบเนี้ย
แล้วอีโอจะออกมาตอนไหน
ฮะหลุม
อ๋อ
ข้างล่างโผล่ขึ้นมา
เออ
คือฉันไม่ได้ไปซ้อมเขาเลยไม่ได้ให้ขึ้น
เอ้า
อ๋อ
เดี๋ยว
ฉันไม่ไปซ้อม
ทำไมหนูไม่ได้แบบพี่คารีน่าคะ
จริง
อุ้ยหน้าเวอร์มากเลยดูหน้าคาริน่าเวอร์มาก
โอ้ย
เลียวแบบ
จริง
AI ยังยอมแพ้
จริง
มาละ
ฟอนต์อ่านยากมาก
อ่าอ่า
เลย
สุดๆเหมือนวงเมทัล
เออ
มือถือบังอ่ะ
ยู
ชื่อ
เออเออ
อุ้ย
เอ้ย
ไม่มีดนตรีแต่เต้น
อ่า
อ่า
ถ้าเต้นดีวงเนี้ยเพลงเนี้ย
จริง โห เครื่องหัว
ยิง มึงชุดยายหนิงหนิงยั่วมาก พวกเคารพพระเจ้า
ไอตัวซ่าซ่าเออ
นางเป็นคนมาทำลายล้างโลกใช่ไหม
เอลเอล
อืมเนี่ยเอลเอลเอล
ไม่นางเป็นคนมา save ไม่ใช่หรอ
มาทำลาย feel
มา
มาทำลายโลก
มาทำลายน่าจะทำลาย
ทำลาย
อืม Get it done
เนี่ย ไว้ไว้ไว้
Better run
โอ้ยสวยมาก
หนิงหนิงผอมมากอ่ะ
ใช่
โอ้ย
เอากันอบชีตอน
ฟูช็อต
วันนี้ไง
มึง
อินเดีย
แขกสุดๆชุด
อามาแกดม
ว้าย
โอ้
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ท่อนนี้พอมากเลยอะเดี๋ยวเสียงแบบ
เออเทคนิค
เออ
เฮ้ย
เออ
เมื่อกี้มีท่าดราม่า
ไล่บันไดเสียง
เออ
จีเซลสวยมากเลยว่ะ
อุ้ย
ภาพสวยใช่ปะแดนเซอร์ใช่ปะ
เออแดนเซอร์
ใช่
เนี่ยเอว
เออเขาเล่นโพกเยอะเนาะ
เล่นโพกสุดๆเธอนึก
เออ
เราจะมี bridge อีกไม่ใช่เหรอที่เล่นโพ่
เออที่หมุนหมุนไม่หยุดเลยอะ
แดนเซอร์คือแบบ
ของบริดจ์นี่คืออันนี้เลยไงที่พี่วินบอกอาภาพรเลยอ่ะ
เออ
เอออาภาพร
ใช่
แม่ไฮเวอร์ กัน
เออนี่เขาเต้นได้แล้วนะคนเนี้ย
นั่นน่ะดิ
เออ มาแล้วมาแล้ว
แล้วนาง
หัวหัว
ยังยัง
แต่เวทีเหมือนซาเวจ
ดวงตาซาวลอน ของยู
อุ้ย ดี
มึง
หนังเอล
ทำไมน้องคนหน้าแอบเหมือนแทยอนวะ
เออ
น้องไหน
น้องซ้าย
น้องหนาวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไป
มาแล้ว
เออเออเออเอ้อเออเออ
เอ ยตายห่า
วับวับ
เออเออ
แล้ว
เออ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 
มึง
เลิศ
นี่ฉันชอบอันนี้นะ
เลื้อย อันนี้ไว้เต้นกับเพื่อน
วิแต่นางใช้ท่าชิดดี้ชิดดี้แบงแบงว่าเมื่อกี้
โอ้ยกองเวอร์มากเมื่อกี้ อุ้ยเสียงหมี
ว้า แรงประสานดีดี เจกันเอายังไม่จบ
ท่อนเนี้ยพอฉันชอบท่อนนี้สุด
เลิศ
Away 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 a warning all night long
เขาไม่เต้น ตายเนาะใช่ป่ะ
ใช่
เขาไม่เต้นตายแต่แบบ
เออกูชอบมากไหว้คนดูสุด
อันนี้อะไรหวัดดีขาว อ๋อ
สวัสดีค่
อ๋อ
ดูหน้าดูหน้าเล
ะ
ๆสวัสดีค่
อ๋อิสวัสดีค
ศ
ะเอ่อ
ะ
fan service สุดๆ
อ๋อ
ไหว้คนดูแล้ว
แล้วพี่โอเป็นไรอ่ะ
เออ
เออ
เขามีเขาเป็น ending story ของเขาอยู่
ใช่ฉันชอบมากฉันอิน
นั่นคืออุกกาบาตลูกที่ห้า
ฉันใช่ ถูกต้อง แล้วเขาได้ลงมาเป็นจุติกูยังเป็นอุกกาบาตอยู่
ยังไงหลังจากดู
ได้
ตัวแมนม่วนนะ
แล้วก็
ม่วนเฮ้ยแต่ว่าภาพสวยเมื่อกี้ตอนที่พูดออกมาพร้อมกันอะหลายๆท่อนเลย
คือจริงๆฉันน่ะยังติดตาตอนต้นปีที่ผ่านมาดราม่า
ดราม่าดราม่า
เออดราม่าคือเวอร์มากชุดแดงอะ
ตอนเนี้ย แล้ว ใช่ก็คือฉันน่ะรู้สึกว่าเขามาคิดท่าเผื่อสำหรับ กรณีอะไรแบบนั้น เพราะมันมีท่อนหลายท่อนมาที่เหมือนแบบมันจะกลายเป็นภาพใหญ่ได้ในอนาคตเช่นการตั้งวง
อืม
เมื่อกี้หรือว่าการเอี้ยวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็น killing part อะที่แบบเห็นแล้วแบบ ว้าวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออเออเออ
อึ้งไปเซย
เออมัน
แล้วเดี๋ยวก็คงรอแบบปลายปีเมโลแล้วก็ยืนยาวเป็นร้อยคน
แล้วก็เออ
ใช่ ด้วยความที่พอ direction มันปูมาขนาดนี้แล้วอ่ะ มันส่งในการแบบไปงาน award อ่ะ
ใช่
stage มันจะเวอร์ชอบความแบบเบียวสุดไปสุดชุด
อืม แล้วทำถึง
ทำถึง
ทำถึงจริง
แล้วเป็นเพลงที่ซื้ออีกแล้วรอดูคลิปเต้นเลย
อุ๊ย
จบ
ประมาณนี
ประมาณนี้
ประ
้
เนาะกับการ
มาณ
react Armageddon ของ aespa ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก หรือจริงๆมาหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe พวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter ลืมใส่ hashtag
จอง
จองเวนซิส
จองเวซิสให้เราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
อัน
อันยอ
안 녕
ยอง
ง